ไผ่พาทิศทำคลิปน้ำท่วมกรุงเทพเจอปลาอะไรบ้าง อึ้งมาก คนดูทะลุ สอง ล้านวิวแล้ว โดนฝนถล่มทั่วหน้าสำหรับพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่ โดยส่วนใหญ่มีน้ำท่วมขังผิวจราจรทำให้รถของประชาชนไม่สามารถสัญจรได้ หลายคันถึงขั้นดับกลางน้ำไปเลย เป็นปัญหาที่คนกรุงต้องเจอมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยล่าสุด ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกห้า ดาราหนุ่มไผ่พาทิศออกมาสำรวจบริเวณหมู่บ้านหลังจากที่ฝนตกหนักจนมีน้ำท่วมขังก่อนที่เจ้าตัวจะปิ๊งไอเดียรีวิวน้ำท่วมกรุงเทพซึ่งไม่ใช่รีวิวทั่วไปที่พาไปดูระดับน้ำและความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่เป็นการพาไปดูปลาอยากจะรู้ว่าน้ำท่วมแบบนี้มีปลาอะไรบ้างทั้งนี้ชาวเน็ตได้ให้ความสนใจอย่างมาก เพราะมองว่าเป็นดาราที่ติดดินมาก ถึงแม้น้ำจะท่วม แต่ก็ยังหาข้อดีทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้ติดตาม โดยหลังจากที่ได้โพสต์คลิปนี้ไปแล้ว สิบแปด ชั่วโมง มียอดผู้ชมกว่า สอง ล้านครั้ง ปังสุดๆ
น้ำท่วมกรุงเทพแบบนี้เราจะเจอปลาอะไรบ้างมาดูกันครับ <laughs> รีวิวน้ำท่วมฉบับดูปลานี่นะครับ ตรงนี้ฮะลูกปลานกยูงหางนกยูงนะครับลูกปลาหางนกยูง ตัวเล็กๆสองตัวอุ้ยอุ้ย ปลาหางนกยูงตัวใหญ่ครับผมไปนู่นแล้ว โอ้ยปลาชนิดแรกนะฮะที่เจอกันบ่อยๆนะฮะเจอกันได้ทั่วประเทศเลยนะครับ อ่านะฮะ ลูกปลาช่อนนะครับเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะฮะที่ทนทายาทนะฮะ แล้วก็ พบได้ทั่วไปนะครับทั่วประเทศเลย อืม ไปละไปละหายไปละ นี่ฮะอีกชนิดหนึ่งนะครับโอ้ยฝูงลูกปลานิลนี่เอง ชนิดที่สามนะครับที่เจอนะฮะฝูงลูกปลานิลนะครับโอ้โห มาเป็นแก๊งเลยครับ เป็นแก๊งเล็กๆนะฮะ ปลานิลครับโดนทับตายเป็นร่องเลยตรงนี้โดนทับ เต็มเลย อยู่ตรงหน้าท่อนะครับไปดูกัน ปลานิลโหปลานิลปลานิล นะเจอปลาอะไรอ่ะ ตัวผู้เหรอ เออนี่นี่นี่ตัวปลาลูกนี่หลุดมาจากน่าจะเป็นหลุดมาจากที่เลี้ยงไปเอาไปลงไปลงนั่นเลย ค่อยๆช้อนโอ้ เออนี่ปลาหลุดนะปลาหลุดมาจากที่เลี้ยง
น่ารักมากเลย
ไปไปลงอ่างบัว พวกนี้ไม่ใช่ปลาถิ่นนะฮะ เจอก็เอาไปใส่ที่เลี้ยงโลด แค่ตรงนี้เอง โอ้ตัวผู้ตัวเมีย สงสัยจะเป็นรัง แต่ว่าจะทำรังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ เป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับเป็นคู่กัน ไม่หนีกล้องด้วยโหไม่น่าเชื่อเลยใกล้มากจะชนอยู่แล้ว
นี่ได้มาแล้วค่ะ
<laughs> เรียบร้อยโรงเรียนอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวให้มันจับหัวก่อน
อุ้ย
คิดว่าน่าจะมีพวกปลาหมอปลาไหลปลาเข็มอะไรพวกนี้อีกนะฮะ จบการรีวิวนะฮะพบปลาอะไรบ้างเมื่อน้ำท่วมกรุงเทพ อาจจะมีปลาคาร์ฟด้วยนะปลาคาร์ฟที่ต้องหลุดมาจากบ้าน หาก่อน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ